เอาครับ เดินมาเจอพอดีครับ หนูกำลังจะกินเหยื่อครับ กำลังจะกินข้าวโพดนะครับ นี่ครับ ดำๆนี่ครับ เอาเก๋าแล้วครับ กัดแล้วครับกัดข้าวโพดแล้วครับ
มาครับมาลุ้นกันนะครับว่า จะลั่นหรือเปล่าครับกำลังกินข้าวโพดเลยครับ
ดูนะครับ กัดข้าวโพดไปแล้วครับ นี่ครับกำลังแทะข้าวโพดอยู่ครับ
นี่ครับ กำลังกัดข้าวโพดเลยครับกัดง่ำเข้าไป
มาลุ้นกันครับ
เอาแล้วครับ
ว่าจะติดไหม
กำลังแทะอยู่ครับแทะข้าวโพดอยู่ครับ
จะโดนไหมครับตัวนี้
โอ้ย
กัดแบบสบายใจเลยครับ
ยังไม่ยอมลั่นครับ ไม่ยอมดีดครับนี่ครับ กินแบบเออ
ไม่ลั่นครับ ไม่ติดครับยังไม่ยอมลั่นครับ
กินแบบสบายใจมากครับ กลับก็ไม่ลั่นนะครับ
อ้าว
เอาครับ
เอาข้าวโพดออกไปกินแล้วครับ ได้ข้าวโพดไปกินเม็ดหนึ่ง
ได้ข้าวโพดออกไปเม็ดหนึ่งแล้วครับไปนั่ง กินอยู่ข้าง นั่งแทะอยู่ข้างครับ
กินแบบสบายใจเลยครับ
แทะแบบไม่สนโลกเลยครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับมืดนะครับ จะส่องไฟไปหาก็กลัวมันจะหนีครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับนี่ครับเห็นข้าวโพดเหลืองๆนั่นนะครับ หนูแทะอยู่ข้างนะครับ
ดูครับ นั่งกินแบบสบายใจเลยครับ ไม่สนใจอะไรเลย จะเอาอีกไหมเหยื่อจะเอาอีกไหม จะกินอีกไหมครับข้าวโพด
น่าจะใส่ไกตัวลั่น ตัวติดเหยื่อลึกเกินนะครับมันเลยไม่ลั่นครับ หนูดึงไปก็ไม่ลั่นครับดึงจนข้าวโพดหลุดก็ยังไม่ลั่นเลยครับ
เดินมาเจอพอดีนะครับ
นี่ครับยังนั่งกินอยู่เลยครับยังไม่ไปไหนเลยครับ นั่งกินอยู่ข้างๆข้าวโพดนะครับ กับกับยับ กินแบบบุฟเฟ่ต์เลยครับ
โอ้ไปแล้วครับ ไม่ยอมกินครับ
ลุ้นกันครับจะกัด
อิ่มแล้วครับ หนีไปแล้วครับ
คำต่อไปไหมครับจะกินข้าวโพดต่อไปไหมครับ
ไม่ยอมกลับมาแล้วครับดูครับ
หรือว่าจะหนีนะครับ
หายไปเลยครับ